ของโลกทั้งคู่แล้วมารวมตัวกัน และโดยเฉพาะปีนี้ เอ็ม ยู โอ Miss Universe Organization จัดการประกวดครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ในประเทศไทยค่ะ เรารักที่จะร่วมมือกัน เรารักที่จะให้องค์กรประสบความสำเร็จ เรารักที่จะทำให้แฟนคลับทุกคนมีความสุข และเรารักที่จะให้มงสามเกิดกับไทยสักที
ซี อี โอ of Miss Universe Organization ครับ และทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับ กับคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชน และประธานกองประกวด Miss Universe Thailand พร้อมกับคุณแอนจักรจุฑาทิพย์ ซี อี โอ of Miss Universe Organization กันเลยครับ
น้ำเพชร เพ็ญพิชาเงินทองดี Road to Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า พิมพ์ พิมจิราเจริญรักษ์ Road to Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า เกตเกตวรีพรหมดี Road to Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า มีนาปวีนาสิงห์ Road to Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า หนูดี ออนปริยา เนซ่ามามูดี Road to Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า ค่ะ มาลัย มาลัยกาคาร Road to Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า
ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับ ขอเรตติ้งจำกัดผลิตภัณฑ์ยาสีฟันออโตเดเน็ก บาทครับ ขอบพระคุณนะครับ ยาสีฟันออโตเดเน็กด้วยนะครับ และสปอนเซอร์ท่าน ขอขอบคุณการติดตามเป็นอย่างสูงครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทออร่าริชไทยแลนด์จำกัด ออร่าริชของเรานะครับกับ Silver Sponsor ครับ สนับสนุน Miss Universe Thailand
เพื่อหน้าตาของ Miss Universe Thailand และ Miss Universe Organization องค์กรที่มั่งคั่งและร่ำรวย ขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็ท่านไหนที่กำลังตัดสินใจอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศมาไม่ได้
ว่าในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้นะครับ เราจะได้ทราบว่าใครนั้นที่จะเป็น The New Era of Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า ที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับในการประกวด ทุกท่านครับ มีอีกหนึ่งข่าวดีครับ วันนี้เรามีกระเป๋านะครับ Limited จาก Miss Universe ครับ ทุกท่านครับนี้นะครับกับ ซี อี โอ of Miss Universe Organization ซึ่งในวันนี้ครับเราจะมาร่วม Happy Birthday ให้กับคุณแอนครับ เราจะมาร่วมร้อง Happy Birthday พร้อมกันนะครับ ให้กับคุณแอนจักราจุฑาทิพย์ ซี อี โอ of Miss Universe Organization
โอเคค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday นะคะ เขาบอกคนเกิดเดือนนี้หน้าตาดีทุกคนค่ะ
ป่ะใครขายของเก่งน้องๆ อยากได้ซีนไปที่บูธนะฮะกระเป๋า Limited Edition แค่ประมาณร้อยใบเท่านั้น เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะฮะคุณแอนขายอยู่ทุกวันแต่วันนี้เหลือเพียงแค่เอาไปหกมาแล้วคนละหนึ่งลูกด่วนเลย ผมมีเวลาแค่แป๊บเดียวอ่ะซื้อแล้วพี่พี่ตุ๊กซื้อหนึ่งลูก
ใครซื้อครับใครซื้อครับ
หกพันห้าร้อย บาท อาเชิญนะฮะสวยๆ คุณแวะสแกนนิดนึงนะคุณต้องมีคุณต้องมีสามใบ โอ้ยสามใบสระบุรี สแกนด่วนสแกนด่วน หกพันห้าร้อยคูณสามขอทำงานนิดแป๊บหนึ่งเอาโอเคคุณพิชชี่คุณต้องซื้อต่างหากอีกสอง คุณพิชชี่ใบหนึ่งก็ยังดีเอาแบงค์แบงค์ต้องหิ้ว Universe นะเธอเวลาออกงานเธอจะมาแบบเฟื่อฟ้าไม่ได้เธอมาโอนหนึ่งใบโอนไป เออใบเดียว มาเร็วๆทุกคน โอ้ภูเก็ตสิบใบตายภูเก็ตสิบใบโอนส่งตรงถึงภูเก็ตเลยไม่ต้องถือไปพร้อมลัง ภูเก็ตสิบใบ เร็วๆเร็วเร็ว สวัสดีครับขอบคุณที่อุดหนุนนะครับภูเก็ตสิบใบ พี่บอยสองใบ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ข้างหน้า ไป มาเร็วๆทุกคน อย่าไปเดินผ่านทางอื่นนะพี่เอสอยู่ไหนพี่เอส พี่เอส พี่เอสครับ มาบอกคุณหมอกี้ต้องถือ Universe ให้มันเป็นสิริมงคลซื้อไปเอาคุณหมอกี้ขอสองใบ ไม่เยอะขอสองใบเอาไปแชร์วงวงแชร์หนึ่งใบ นะฮะถ่ายรูปให้คุณหมอกี้ด้วย นะฮะ
คู่เดิม คู่เดิม
อ่าน้องชาสิบใบส่งถึงที่ ซื้อกระเป๋ากันนะฮะราคาย่อมเยาวหกพัน
ไม่ได้เลย เอาใหม่ใหม่เร็วตรงนี้ตรงนี้
เอาเร็วสระบุรีเอาไม่ใช่น้องชา
นี่หนูหาทุกคนอยู่
เอาไป
ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้
ได้แหละ
ตัวเองถอยไปเราจะได้ไม่
มากันแค่นี้มีคนอื่นอีกปะ แอบมายืนก่อนก่อนที่จะโดนเรียกเข้า
แหมแม่ก็เพิ่งบอกว่ามีนามาก็เพิ่งรู้เมื่อเช้าเนี่ย
เพิ่งรู้เมื่อเช้าเหรอ
เออ
อะไรหนูบอกในด้อมตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ฮะ บอกในรอบหนึ่งเมื่อคืนเธอรู้เมื่อไหร่
หนูเหรอเมื่อคืนไง
เห็นไหม
อ่า
โอเค
ก็ไปงานเลี้ยงไง
มาเร็วๆมาเร็วๆจังหวัดไหนยังไม่ได้กระเป๋า Universe
Universe มากเดี๋ยวหนูจะกลับไปเล่นแผ่นเสียงฮัลโหล
ดีดีดี เล่นดีๆนะ
ฮะ
ไม่เอาคำหยาบนะ
มาเร็วๆซื้อหรือยัง ซื้อแล้ว
แล้วจะกลับกันตอนไหนจะกลับกันเลยหรือเปล่า
ก็รอไง รอคู่ตัวเองไง
มันจะมาหรือเปล่าเนี่ยมันบอกมันแต่งตัวอยู่
อ่าถ่ายรูป
นั่งมอไซค์มาเลย
ใช่
อืม บอกเลยว่านั่งมอไซค์มาเลย
มันบอกแต่งตัวอยู่
อ่าโอเค ให้ดีมาซื้อกระเป๋า Universe ก่อน
คือเขาไม่ให้
ก็แค่มามอบดอกไม้ไง
แต่ลองโทรอีกรอบว่ามันออกมายัง รออยู่
บอกมีคนรออยู่ประมาณ
อ้าวมาไหมสรุป
มีคนรออยู่ร้อยคน
อยู่ก่อนนะฮะดีครับโอเคทุกคนมาซื้อกระเป๋า Universe ก่อนขออนุญาตขายกระเป๋าให้คุณแอนนิดนึง
แฟนคลับรออยู่
นะครับมาเร็วๆใครยังไม่ได้ซื้อ
อยู่กับแฟนคลับ อยู่กับแฟนคลับ แล้วให้กูอยู่กับใครอะ
ได้กี่ใบแล้วครับคุณวัฒน์
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมากำลังแต่งตัวจะเสร็จ
โอเค
เจ็ดพันเก้า นี่
โอ้ยขอบคุณนะมาแล้วพี่บีแล้วสองใบ
อ่ะคุณบีสองใบขอบคุณครับ เอามีใครจะรับเพิ่มไหมครับ หกพันห้า มีมีเหยื่อท่านอื่นอีกไหมฮะ
โอเคทุกคนแล้วใครยังไม่ได้หนึ่งใบนะไปซื้อกระเป๋าหนึ่งใบ ยังไหนซื้อแล้วเอากระเป๋ามา
ยังไม่โอนฮะ วีนา
น้องมีนามาซื้อกระเป๋าก่อน สิบลูกน้องมีนามา
ตกใจ
หมดแล้วอ่ะ แบ่งกัน หมดแล้วอ่ะขอโทษนะ
เอาน้องวีนา
มามาน้องมีนามาสิบลูกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะคุยกันนางงามอย่าง
มีใครอยากถ่ายอีกไหมวันนี้
รถทู
มีนา
โอเคสามใบแล้ว
ไม่ได้ยินเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
มีนารถทู
มีนาได้ยินไหมรถทู
ไม่ลดเลย
อยู่มออะไรลูก
มหนึ่งค่ะ
อุ้ย เล็กกับลูกเราอีก
มาหาพี่มีนาจริงเว้ยเออ
ดีดีเป็นตัวอย่างที่ดี อนาคตของชาติเป็นอนาคต
แล้วพี่โดดงานแล้ว โดดงานอ๋อนี่โดดงานอุ้ย
โดดงานใช่
นี่
เอ้ย
แฟนคลับตัวยง
นี่
เออเอากล้องนี้นะคะหนึ่ง
สองสามเปลี่ยนท่าค่ะ
กล้อง
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
กล้องนี้หนึ่งสอง
สองสาม
เออเอาอีกเอาอีก
หนึ่งสอง แม่เปลี่ยนท่าด้วยสิ
แม่ก็เขินโถ
มีนา
เอ้า
อ้าว
มีนา Road to เหรอ
รถโถใช่
จังหวัดไหน จังหวัดไหนจังหวัดไหน Road to
รถทูรถทู
น่าจะไปแล้ว
ไปหลิว มีนหลิว
ตัวอะไรเต็มหลังโทรศัพท์เลย
หมายถึง
ตัวอะไรไม่รู้เต็มหลังโทรศัพท์เลย
ใครอ่ะ
หน้าตาดีซะด้วย
เออ นั่นแหละ
ten minutes
ten minutes โอ้ <laughs> ใครจะพาบุ๊กมา no no
เฮ้ยนี่ โดดเรียนมาเลยนะคนเนี้ย
เดินเรียนมาเลย
พี ดี พี เอ เราจะไม่ไลฟ์เห็นหน้าน้อง
เอาคนไหนถ่ายให้น้องอ่ะ
เฮ้ยน้องอยู่สายน้ำผึ้งเหรอ
ใช่อยู่
พี่รุ่นพี่
อ่าหวัดดีแม่ก่อนลูก
รุ่นทวด
ยายลูกยาย
เรียนสายน้ำผึ้งเหมือนกัน
ยาย
ไม่รุ่นยาย อยู่มอะไรลูก
มหนึ่งค่ะ